น้ำนี่บรรจุ 3,000 ลิตรต่อแท้งต่อถัง 2 แท้งก็ 6,000 ลิตร แล้วก็หลังคานี้ก็จะเป็นหลังคาโซลาร์เซลล์ นะครับ 8 แผง ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่แถวแถวลำสนธิ อำเภอลำสนธินะ จังหวัดลพบุรีครับ มาดูพื้นที่ที่เรามาเนี่ยโอ้โหสวยงามมาก บรรยากาศนี่เขาเรียกว่าถ้ามองด้วยเขาเรียก 360 องศาเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่นี้ลุงกลมมีไผ่อะไรมา ก็มีไผ่สังมนมีไผ่บงหวาน มีไผ่ดำติมอ แล้วก็มีไผ่ตัวที่เราเรียกว่าข้าวหลามกับแดง แล้วก็ยังมีผลไม้ เช่นมะพร้าวโอ้มีนี่ด้วย ไผ่ รวกหวานภูกระดึงด้วย นะมีหลายตัวครับมะม่วงก็มีนะครับ แล้วกล้วยก็มีก็ต้องขอขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณด้วย อันนี้เราลงเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อยากจะ ดูว่าพื้นที่นี่นะ <laughs> ก็เดิมๆนี่ทำอะไรครับ ปลูกอ้อยเหรอ
ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลัง
เหรอ
ครับ
ปลูกข้าวโพดปลูกมันสำปะหลังพื้นที่ตรงนี้นี่
อ้อยบ้างครับ
ได้ผลดีไหมครับ
ก็พอได้อยู่
ให้เขาเช่า ฮะ
พอได้เป็นบางปี
เหรอ
ครับ
ไม่ค่อยแน่นอน
ไม่ค่อยแน่นอน
คือเขาเรียกว่าอยู่ที่
ขึ้นอยู่กับราคา
ขึ้น ฝนฟ้าอากาศ
ครับ
แต่พื้นที่แหม่มันสวยงามดีเหลือเกินนะ พื้นที่ตรงนี้ปัจจุบันนี้ก็ ให้ยังให้เช่าอยู่เนาะ
ครับ
แล้วทำไมถึงคิด
บางเช่าบางส่วน
นะทำไมถึงคิดเอาไผ่มาปลูกเพราะอะไรครับ มีความคิดอย่างไรครับ
อยากจะปลูกให้เป็นป่า
อ๋ออยากให้เป็นป่าสภาพป่า
สภาพป่า
ปกติท่านเจ้าของที่เป็นเจ้าของตรงนี้เนี่ยทำอาชีพอื่นใช่ไม่ใช่เกษตรกรเนาะหรือก็เป็นเกษตรกรด้วย
ยังไงอะ
คือปกติอาชีพหลักเนี่ยเราก็
คือเด็กๆอะเป็นเกษตรกร
เหรอแต่
แต่ไปหากินในกรุงเทพ
อ๋อทำอาชีพอื่นแต่ว่าบ้านเดิมบ้านเดิมอยู่แถวๆนี้แหละ
อยู่ที่นี่แหละ
อ๋อเขาเรียกว่าเราก็กลับมารื้อฟื้นคืนธรรมชาติให้กับถิ่นกำเนิดของเรา ท่านแต่ละท่านที่เขาทำกันอยู่เดิมๆเนี่ยเขาทำอ้อยเนาะ
ครับทำอ้อย
ทำอ้อยทำมัน
ครับ
แล้วก็อาจจะมีบางท่านเป็นข้าวโพด ทีนี้อยากสอบถามเรื่องนี้ครับนี่ เห็นอย่างนี้เนี่ยลุงกลมก็อยากเรียนรู้ อันนี้ระบบน้ำใช้แบบไหนครับ ระบบน้ำ
เป็นระบบโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์นะ เราเจาะบาดาลเนาะ
เจาะบาดาล
เจาะบาดาลที่นี่ลึกไหมครับ
ที่นี่ 38 39 เมตร
อ๋อ38 39 เมตรค่าเจาะแพงไหม
ค่าเจาะอยู่ที่ประมาณ
เจาะ
30,000
ประมาณ 30,000 แล้วความโตหรือความอะไรนี่เขา
4 นิ้ว
4 นิ้วเจาะไป
อ๋อเจาะ 6 นิ้ว
เจาะ6 นิ้ว
ครับ
แต่ว่าเป็นท่อที่ขึ้นมา
แล้วก็ลง submerse 4 นิ้ว
4 นิ้วท่อ
ครับ
submerse 4 นิ้วแต่ submerse เนี่ยเป็นใช้โซลาร์เซลล์เนาะ
ใช้โซลาร์เซลล์ เป็น DC brushless
อ๋อ DC brushless ตรงข้างบนเนาะที่เป็นหลังคาเนาะ
ครับ
นั่นคือมีทั้งหมด8แผง นะทีนี้อยากรู้ว่าค่าเจาะเมื่อกี้บอกไปแล้วท่อแพงไหมครับค่าท่อค่า submerse
ค่าท่อเหรอ
ประมาณ ค่าท่อกับค่าปั๊ม submerse
อ๋อ
รวมกัน
ตัว
หรือแยกหรือรวมเลย
แยกแยก
พอรู้ไหม
แยก
30,000ถึงไหม ค่าเจาะ 30,000 ค่าตัวท่อ
ค่า ค่าท่อค่า submerse ไม่รู้เขาตีเหมาหมดเลย300,000
อ๋อโอเคเราจะได้รู้300,000นี่มีอะไรบ้างมีตัวโซลาร์เซลล์
ครับ
มีหอคอยนี่ด้วย
หอคอย
แล้วก็ถังด้วย
ถังด้วย
ถังนี่เป็นถัง 3,000 ลิตรสองใบ โอ้นี่แล้วระบบนี่มันระบบใช้งานยังไงครับถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำเยอะๆมันเปิดขึ้นมาใส่ถังเองอัตโนมัติใช่หรือไม่
ก็เป็นระบบลูกลอย
ลูกลอยคือมันก็อัตโนมัติอะเนาะ
มันจะตัด ใช่
พอสมมติว่าน้ำมันแห้งมันก็จะปั๊มมาเลยขึ้นใส่
น้ำแห้ง พอน้ำพร่องปุ๊บมันก็จะปั๊มใส่
ปั๊มใส่เลยความสูงนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ 8 เมตร 50
8 เมตร 50แน่น้ำแรงนะครับผมไปดูแล้วเมื่อกี้เดินขึ้นไปขาสั่นนิดหน่อย <laughs> ขึ้นไปเลยครับไปดูก็มันก็น้ำกำลังใส่ลงมานะครับน้ำนี่เป็นน้ำบาดาลนี่กินได้เลยมั้งดูท่าทางแล้ว
น้ำใสกินได้แต่ว่าถ้าจะกินก็ควรจะใส่เครื่องกรอง
อ๋อรสชาติดีนะ ถ้าเกิดจะกินจริงจังนะ
เพราะเราไม่แน่ใจว่ามันจะมีหินปูนเท่าไหร่
ที่นี่อาจจะเป็นหินปูนเยอะนะโอเคเรื่องระบบน้ำที่นี่เรื่องไฟฟ้ามีไหมครับ
ไม่มีไฟฟ้า
สมมุติเราอยู่อาศัยกันอยู่ละแวกนี้เขาใช้ยังไงหรือว่าใช้โซลาร์เซลล์กัน
ต้องใช้โซลาร์เซลล์
อ๋อละแวกนี้นะ โอ้นี่ถือครองมาน่าจะเกิน 30-40 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย
50
50 กว่าปี
โอ้โห
ไม่รู้ซอกแซกเกินไปไหมสงสัยไร่หนึ่ง 3,000 5,000 ไหมสมัยโบราณจริงๆ
ตอนนั้นประมาณละ20,000 15,000
เอาเลย50 ปีที่แล้วนะ
ใช่ ใช่แม่ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยนู้น
ต่อไร่หรือทั้งหมดทั้งแปลง
ต่อไร่ต่อไร่
ก็ไม่ถูกนะ
15,000
ฮะ
15,000 20,000
15,000นี่ผมว่าไม่แพงไม่ถูกนะเมื่อสมัย50
ฮะ
ปีที่แล้วอะ
ใช่
ผมว่าแพงนะ
อืม
ความรู้สึกว่ามันแพงแต่ตอนนี้ว่าหลักแสนแล้วล่ะถ้าจะซื้อจะขายกันถ้าจะเพราะว่าสปก.มันส่วนใหญ่ก็คนก็ไม่ค่อยกล้ากันหรอก
ซื้อขายไม่ได้ละอืม
ผมไปถามอยู่เมื่อกี้กินข้าวเขาบอก100,000 100,000นะเราไปแอบถามเพราะก็มีป้าย <laughs> เขาบอกแสนหนึ่งก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเขาก็ซื้อกันอะไรเขาว่ากันไปนะเราอยากจะรู้ว่าอ๋อทำเลแบบนี้แต่แม่มันน่าอยู่อาศัยเพราะอะไรรู้ไหมถ้าอย่างนี้พวกเลี้ยงสัตว์เนี่ยเลี้ยงวัวนี่ชอบเลยครับนี่ เลี้ยงวัวนมเลี้ยงวัวอะไรเงี้ยนะ
เมื่อก่อนที่บ้านก็เลี้ยงวัว
อ้าวเหรอ
เลี้ยงวัวเนื้อเลี้ยงวัวนม
แล้วเลิกไป
เลิกไป อันนี้ก็เหลือแต่แพะกับแกะ
อ๋อเลิกไปเพราะอะไรคือมันทำแล้วมัน
เลี้ยงวัวนมไม่ไหว
ไม่มีคนดูหรือยังไง
ดูแลไม่ไหว
อ๋อดูแลไม่ไหว
ดูแลไม่ไหวแล้วค่าอาหารแพง
อ๋อพื้นที่อย่างนี้นี่อย่างว่าเราทีนี้เรื่องของการที่จะมาปลูกไผ่นี่คิดยังไงครับคือเมื่อกี้ถามไปแล้วยังไม่ได้คำตอบที่แบบเป๊ะๆคือจะหวังให้มันร่มรื่นหรือหวังเงินด้วย
หวังร่มรื่น
ร่มรื่นมากกว่า
ใช่ร่มรื่น
เงินก็มันเรียกว่าขำๆมากกว่ามั้งเพราะว่ายังไม่ได้เยอะอะไรมากมายเนาะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดเราจะในอนาคตถ้าเกิดเราขยายต่อเนื่องได้มันก็จะเป็นเงินแหละ
เราปลูกไผ่ปลูกผลไม้ไว้กินบ้าง
โอเคเนาะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วผมก็มาดูแม่มันสวยจริงๆแต่ปริมาณบอกได้เนาะ
แปด 80กว่าไร่
อ๋อตรงนี้80กว่าไร่นะโอ้สวยๆครับ โอเคก็ขอขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่อยากท่านไม่ค่อยอยากให้เปิดเผย วิวบนนะครับ top view บนแท้งน้ำครับ มองวิวมุมบน โอ้สวยมาก ดูพื้นที่นะครับ วิวพาโนรามาเลย แจ๋ว พาโนรามาดูดิครับตรงนู้นมีกังหันลมนะครับเห็นไหมครับ มีกังหันลมที่สันเขาอะครับ กังหันลมที่สันเขาน่ะเรียกอะไรไม่รู้ ห้วยบงเหรอ มีกังหันลมเต็มไปหมดเลย โอ้ กังหันลมผลิตไฟฟ้าครับ นี่พื้นที่นี้นะครับ อยู่แถวแถว ลำสนธิ อำเภอลำสนธินะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ